เออตัวใหญ่แฮะเต้ เออปลา หนูอู้นู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เต้นู่นนู่นช่องช่องนี้มองมองมือนู่นนู่นนู่นมันมันเร็ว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 มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องคนโลโซบ้านนอกครับวันนี้ มาเบิงเกี่ยวเขาครับ หนีปืนใหญ่ครับเดี๋ยวเขายิงก่อนยิงกันก่อนครับ อยู่ชายแดน เขมรครับนี่เหลือบ่หลายแล้วนี่ครับ ครับเกี่ยวเขาอุ้ยได้หนูครับโอ้ หลานได้หนูนะครับโอ้ตัวใหญ่เติบแล้วเนี่ย ปาด นี่ครับ เออตัวใหญ่แฮะเต้ เออปลา หนูไหม มันตายแล้วนี่ เอารถเหยียบนี่
เขา เขาใช้ไม้ตี
เออ เอาใส่ไม้ตีป่ะ อ๋อหนูตัวใหญ่แฮะเบิ่งครับหนูพุกได้ครับนี่ นี่เกี่ยวเขาเดี๋ยวมันจะมีบ่เดี๋ยวทำเบิ่งอีก เขาเขาได้กี่ตัวแล้วเต้
ได้กี่ตัวแล้วตัวแรก
เออ เออดูครับ ตัวใหญ่เลย ย่างใหญ่เลยเบ่งเลยสุดยอด นี่ครับเฝ้าเกี่ยวเขาครับเดี๋ยวเกิด ไอ้ยิงกันก่อนครับเพราะว่าอยู่นี่ชายแดนครับชายแดนกัมพูชานะครับแถว อำเภอบ้านกวดครับ จังหวัดบุรีรัมย์ติด ชายแดนเขมร ปลา ตัวน้อยหลายครับปลาเค็งหลาย แต่น้ำมันยังเหลือหลายอยู่นี่ อู้ปลาพุ่นนะพุ่นนะปลาดิ้นพุ่นนะ ปลาเข็ง เออ อู้ปลาดิ้นซ่าๆเลยปลาโดนเหยียบซ่าๆเลยครับพุ่นนะแนมไปเห็นปลาเข็งดิ้นซ่าๆเลย แต่ปลาพอตายแต่ว่ามันตีมันเละ ไปไปใกล้ๆครับ นี่ ปลาเข็งรุ่นนี้ร้ายเลยนี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ <laughs> รุ่นนี้ร้าย นี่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  เออ เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ นี่ว่ากระโดดลงยูนได้ ต้องหัน ได้ล่ะ โอ้นี่อู้ปลาคอปลาคอน้อย อันนี้ปลาคอน้อยครับ นี่บนนะเออ สุดยอด บนนะบนนะดิ้นอยู่เพิ่น ปลาน้อยแล้วหลายอยู่ นั่นปลาคอตัวนึงกูน่ะตัวใหญ่อยู่นั่น เอาปลาดุก แม่นบ่ โอ้ไปว่าไดวะนั้นเปียก เปียกครับ ปลาหลายๆอยู่ ขนาดเออ ปลาเข็งหน่อยดิ้นตามอยู่นะ อู้ปลาคอใหญ่หุ่นพุ่น อู้ตัวใหญ่ตัวญี่ปุ่นน่ะ เออ อ่ะเขาเลี้ยวออกนั่น เต้ ลงไปจับปลาหน่อยไป เอาคู่มา เดี๋ยวคู่มาใส่ปลาด้วย แล้วไอ้ตัวอย่างอยู่ข้างในน่ะ คู่ปลาเข็งปลาเข็งหน่อยนะครับ อู้ปลาละลายเลยนะ เออพุ่นน่ะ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  โอ้เนี่ยไปไม่ได้เห็นปลาเลย นี่แม่เต้เอ็งลงไปจับปลาด้วยนี่แม่เต้ นี่แม่พุ่นน่ะนั่นน่ะปลาใหญ่ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยเอ็งนี่ขาขึ้น นี่นี่นี่ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นบอลนี่นี่นี่ นั่นแหละ เออนั่นแหละ ปลาอะไรวะ เอาจับจับใส่เลย เออจับใส่ โอ้ปลาปลาคอหน่อย แล้วก็ตรงนี้อีกเต้นี่ นี่นี่ตรงนี้นะเอาเอามือ คำคำหาเออนั่นแหละ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เออนั่นน่ะนะ อีกตกใจปลา เออสองตัวเห็นไหม กำแน่นๆ ฮัลโหลจะได้ไปจับตัวอื่น อู้เยอะมากเลย มันลงไม่ได้วะ อ่ะตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะทางนี้ อู้นู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เต้นู่นนู่นช่องช่องนี้มองมองมือนู่นนู่นนู่นมันมันเร็ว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 มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว เออนั่นแหละตัวใหญ่มะ เออ ยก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 ดูดิ เออปลาคอตัวใหญ่อยู่อ่ะใส่เลย นี่นี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่คำดูตรงนั้น เออ มันเยอะมากแต่มันจำไม่ได้แล้วว่ามัน เออนั่น เออนั่นน่ะปลาอู้ปลา คอ อู้ยังเหลืออีกหลายแต่ มันดินถมเบิด เดี๋ยว เรามองหาอู้ตัวใหญ่ป่ะเทข้างหน้าเองอีกเด้อ เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเออเนี่ยเอาไปเอาตัวนั้นก่อน คำคำดีๆดิ ถ้าไม่เห็นไปเอาตัวนั้นก็ได้ อู้หลายอยู่ ไหน เออปลาคอรุ่นนั้นหลายดีวะ เดี๋ยวมันมันยังไม่ไม่ดิ้น เดี๋ยว มองหาก่อน มันนิ่งอยู่ เอ็งงมหาตรงนี้ก่อนก็ได้เลยตรงที่เอ็งหาไม่ได้ เออนั่นนั่น
อ่ะ
เอามือ ปัดปัดแรงๆหา
มีปะ
มัน ฝั่งนู้นน่าจะมีเยอะนะที่เรามองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวให้มันน้ำแห้งๆเนาะเดี๋ยวมาหาประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะ ไหนปลายัง ปลาคอหน่อยบ่ โอ้มีแต่รุ่นนี่หลายนะปลาคอ นี่นี่เออนี่นี่นี่เห็นเอามือค้ำตรงนั้นแหละนั่นแหละ เออ
นี่เราจะ
ปลาอะไรปลาเค็งบ่ เอามือค้ำขึ้นมาข้างหน้าอีก เออเห็นมันว่อนตรงนั้นด้วย ค้ำขึ้นมาเรื่อยๆ หรือว่าตัวเดียวกันปะวะ
เออนั่นแหละพ่อ
เออตัวเดียวกันละเดี๋ยวรอดูอีกเถอะ เดี๋ยวมันก็โดนแดดมันก็จะ ดิ้น ขนาดนี้นิดเดียวเองมันจะเก็บเก็บไม่หมดนะถ้าจับหมดเนี่ยเยอะกว่านี้อีก
เราไปหา
นี่เห็นไหมลองคำดูดิ
นี่
เออนี่ตัวใหญ่ปะ
มันเป็นปลาเข็งอ่ะ
เออปลาเข็งเออเอาใส่เลย ปลาเข็ง อ่ะเดี๋ยวรอดูมันว่อนอีกค่อยอันนี้